สมาคมทนายความแห่งประเทศไทยนะฮะ โดยนายกสมาคม นะฮะคุณนรินทร์พงษ์จินาภักดิ์นะครับออกแถลงการ สมาคมทนายความนะครับเกี่ยวกับเรื่องของกรณีของก้าวไกลโดยแนะก้าวไกลให้ถอยในส่วนของ112นะครับเพื่อปิดทางสวที่ชอบอ้างว่าไม่โหวตนะครับ คือหลักๆคืออย่างนี้ว่าสมาคมทนายความเนี่ยนะครับเห็นว่าการแก้ไขประเด็นดังกล่าวนั้นจะนำมาซึ่งความขัดแย้งในสังคมไทยก้าวไกลควรเคารพเจตจำนงประชาชนที่แสดงผ่านสสส่วนใหญ่ด้วยการเสียสละประเด็นการแก้ไขมาตรา 112 เพื่อให้ประเทศเดินหน้าต่อไปได้ หากก้าวไกลแถลงถึงความชัดเจนในการสละประเด็นการแก้ไขกฎหมายที่จะนำไปสู่ความขัดแย้งของคนในชาติแล้วสวย่อมไม่มีเหตุอันชอบธรรมที่จะปฏิเสธไม่ให้ความเห็นชอบกับผู้ที่ได้รับการเสนอชื่อจากพรรคที่รวบรวมเสียงข้างมากเป็นนายกนะฮะหากสวปฏิเสธ ไม่ให้ความเห็นชอบอันเป็นการฝืนมติของประชาชนที่แสดงออกผ่านการเลือกตั้งแล้วประชาชนจะอยู่ข้างพรรคก้าวไกลกับพวก และก็จะกดดันสวให้ลงมติ ให้กับผู้ที่ได้รับการเสนอชื่อเป็นนายกนะคือหลักๆก็คือเรื่องนี้แหละ
เขาก็แสดงจุดยืนเรื่องนี้สมาคมทนายความแสดงจุดยืนเรื่องนี้
นะที่ผมอ่านไป
แต่นี่มันแค่มัน delay แล้วไง delay เพราะว่าการถอยการอะไรตอนนี้
มันเป็นประเด็นที่คุยกันเมื่อสัปดาห์2สัปดาห์ที่แล้วไปแล้ว
คื อ ไม่แต่คนไปพยายามตีความว่า ถ้าคุณธนาธรได้บินไปพบคุณทักษิณจริงเนี่ยคือคุยเรื่องจะถอย 112ซึ่งเสร็จแล้วก็มีคนมาอธิบายในสื่อสารมวลชนว่าไอ้ตีความอย่างนั้นตีความผิด
ครับ
เขาไม่ได้สนทนาเรื่องถอย112อะไร
ครับ
นั่นไม่ใช่ประเด็นมีคนไปตีความเองว่าเป็นเช่นนั้น
ครับ
ฮะ
เป็นการสนทนากันเรื่องอื่นถ้ามีการสนทนากันจริง
ผมว่าแนวโน้มอย่างที่คุณปื้มพูดเนี่ยน่าจะ ถ้าวิเคราะห์นะเป็นการคาดเดาเนี่ยมันน่าจะเป็นแบบนั้นเพราะว่าไม่มีใครปฏิเสธยังไม่มีใครปฏิเสธ
อ่า
ยกเว้นช่อที่บอกว่าธนาธรไม่ได้ไป
ใช่ใช่
ครับ
แต่ว่า สิ่งที่ชัยธวัฒน์พูดก็คือว่าเขาไม่ได้คุยกันเรื่องนั้นพูดในทำนองนั้นมากกว่า
เขา คือการที่จู่ๆก้าวไกลจะมานั่งถอย112ในจังหวะที่อาจจะโดนยุบอยู่แล้วเนี่ย
ไม่มีประโยชน์
มันไม่มีประโยชน์เขาไม่ทำอยู่แล้วก็เสียฐานเสียงเปล่าๆอันนี้ทุกคนก็รู้
จะมาถอยทำไม คืองี้ผมว่าไอ้ระยะของการถอย112เนี่ยมันเกิดขึ้นตอนไหนรู้ไหมฮะตอนเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมา
อ่า อ่า
เพื่อไทยถึงถามไงถึงถามกับรวมไทยสร้างชาติถึงถามกับพลังประชารัฐและ5พรรคที่ไปเจอในวันเสาร์อาทิตย์ว่าถ้าถอย112หรือว่าคุณแค่ไหนยังไงจะร่วมไหม
ครับ
ซึ่งทุกพรรคไม่ได้ตอบแค่เรื่องถอย 112ต่อให้ถอย112ก็ไม่ร่วมงานกับก้าวไกลอยู่ดี
อืม ใช่เพราะมันจบแล้วเรื่องนั้นคือ
ถ้าทุกพรรคตอบว่าถ้าถอย112จะร่วมงานนะผมว่าก้าวไกลอาจจะต้องไปชั่งน้ำหนักนี้ว่าพอถอยปุ๊บก็
อ่า อ่า
จัดตั้งรัฐบาลสำเร็จ
ใช่คุณว่าพูดถูกเพราะฉะนั้นประเด็นไม่ใช่เรื่องถอยไม่ถอยละอันนั้นจบไปแล้วคือยังไงเขาไม่เอาก้าวไกลแต่ว่า
ครับ
ก็คือว่าสมมติเพื่อไทยตั้งเนี่ยก้าวไกลน่าจะมีสปิริต ในการที่จะยกมือให้
ยกมือให้
โดยที่ไม่ร่วมรัฐบาล
ใช่เพราะฉะนั้นถ้าให้เราทางถ้าการดีลของ
ครับ
ธนาธรไปเจอทักษิณจริงน่าจะเป็นเรื่องนี้
issue คือ
เรื่องการยกมือให้
ก็คือว่ารัฐบาลใหม่เนี่ยก็คงจะเป็นเพื่อไทยนายกคงจะเป็นเศรษฐาถ้าไม่ไปตกที่พลเอกประวิตรหรือคุณอนุทินนะ
ครับ อืม ครับ
แล้วก้าวไกลไม่ร่วมรัฐบาล
อืม
ส่วนก้าวไกลได้มีโอกาสร่วมรัฐบาล หลังจากทั้งหมดนี้ผ่านไปอีกสักปีหนึ่งไหมไม่แน่ ใช่ไหมแต่ว่าในช่วงนี้ไม่ร่วมแต่ว่ายกมือให้
หลังสว หมดสิทธิ์โหวตเลือกนายกรัฐมนตรียกตัวอย่างเช่นใช่ไหม
แต่ว่าใช่แล้วก็ก้าวไกลก็จะยกมือโหวตให้ตามสปิริต
ครับ ครับ
นี่คือแบบสมมติโหวตนายก
ฮะ
อืม
อีกสัก2 อาทิตย์นะ
ทีนี้ จะโหวตให้ในรูปแบบไหนใครเป็นองค์ประกอบบ้างในรัฐบาลชุดใหม่อันนี้เป็นเรื่องสำคัญ
อืม
เพราะว่าถ้าเกิดยังมีรัฐบาลสองลุง ร่วมรัฐบาลด้วย พรรคสองลุงอ่ะร่วมรัฐบาลด้วยอันนี้มันจะมีปัญหาเรื่องความชอบธรรมผมว่าเมื่อวานจริงๆผมเห็นด้วยกับอาจารย์พิษมาตั้งแต่แต่ไรนะคือประเด็นเรื่อง พอยต์สำคัญมันอยู่ที่ว่า คนที่บุกไปเพื่อไทยโปรยแป้ง
อืม
ในการที่ประชุมกับพลังประชารัฐอ่ะอันนั้นเป็นพอยต์สำคัญคือคุณเอาไม่อยู่
อืม
แรงต้านมันจะเอาไม่อยู่
อืม แล้ว
เพราะฉะนั้นถ้าร่วมรัฐบาลกับพรรคสองลุงเนี่ยคุณจะเจอแรงต้านแบบนั้น
ครับ
เพราะฉะนั้นก็แต่นี่คือโจทย์ที่เพื่อไทยเขาต้องจัดให้เรียบร้อยไงในช่วงสัปดาห์ที่เหลือเนี่ย
ครับ
เพราะว่าศาลเขาจะรับหรือไม่รับเนี่ยวันพฤหัสหน้า
ที่3
ก็คือสมมุติว่าเราเล็งว่าได้โหวตนายกวันที่ 9วันที่9สมมุติได้โหวตนายกวันที่10คุณทักษิณกลับเนี่ย
อืม ครับ
สัปดาห์นั้นสนุก
ครับ
แต่ถ้าเพื่อไทยทำไม่สำเร็จ
อืม
คราวนี้เราได้เห็นคุณอนุทินพลเอกประวิตร ลอยมาแล้ว
ครับ
อันนี้ก็เป็นอีกขั้นตอนหนึ่ง
กลับไปที่สูตรนี้สักนิดหนึ่งนะฮะ แสดงว่าหลังจากที่ไม่มีรวมไทยสร้างชาติและพลังประชารัฐและแค่ก้าวไกลเนี่ยแค่ยกมือให้และไปเป็นฝ่ายค้านเนี่ยแสดงว่าหน้าตารัฐบาลนั้นก็จะนำโดยเพื่อไทย และประกอบไปด้วยภูมิใจไทย และประชาธิปัตย์อย่างนี้ใช่ไหม
ไม่รู้เหมือนกันว่าจะสูตรไหน
ประชาธิปัตย์นี่ไม่ได้มีท่าทีแต่ว่ามันมีคนรายงานด้วยว่ารอบนี้ที่บินไปมันมีมากกว่าแค่เมื่อกี้นี้
อืม
คือมันมีแบบพรรคอื่นด้วยหลายพรรค
มันมีปรากฏภาพพูดตรงๆชาติไทยพัฒนาอย่างเงี้
แล้วก็มีอื่นด้วยใช่แต่ว่า
ยปรากฏภาพไทย
ไอ้สัดส่วนในครม.มันปรับได้เสมอไง
อืม
จริงๆใช่ไหม
ครับ
คือเหมือนกับว่าแต่ตอนยกมือให้คือสำคัญคือเสียงต้องพอ
อืมคือตั้งรัฐบาลไปก่อน นี่คือฝ่าด่านสวพูดกันเถอะ
ใช่ใช่ฝ่าด่านสว
มันจะเป็นไปได้ไหมเพื่อไทยจัดตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อย
คือทั้งหมดมันคือมันไม่มีเสียงข้างน้อยจริงๆคือมันเสียงข้างน้อยแค่ชั่วคราวทั้งนั้นคือหมายความว่า
ใช่ช่วงด่านแรกเลือกนายก
คือ ผมรู้สึกว่าพรรคการเมืองแต่ละพรรคเขาเบื่อสวคือเขาจะโหวตให้มันผ่านไปก่อนแล้วตั้งได้แล้วเดี๋ยวไอ้สูตรครม.มาเป็นอย่างไรอ่ะ
ครับ
ก็เดี๋ยวก็ว่ากันไง
อืม
คือคุยกันในหมู่พรรคการเมืองมันง่ายกว่าถ้าไม่มีสวใช่ไหมสำหรับบางพรรค
ฮะ
ครับ
แต่ว่าในบรรดาพรรคการเมืองและนักการเมืองที่คุยกันเนี่ยนะ
อ่า
ผมว่าสัจจะเขาก็เป็นเรื่องสำคัญนะก็ไม่กล้าเบี้ยวกันหรอกเพราะเบี้ยวกันคราวหน้ามันคุยกันไม่ได้แล้วคราวหน้าไม่มีใครเชื่อถือคุณ
เขารู้
อืม
ครับครับ
เขาอาจจะเบี้ยวประชาชนได้ไม่ทำสัจจะ
แต่เขาไม่เบี้ยวกันเอง
ตามประชาชนแต่เขาไม่เบี้ยวกันเอง
เขาเพราะฉะนั้นคือ อันนี้เป็นประโยคที่ดีแต่เรื่องหนึ่งซึ่งน่าสนใจว่าที่เขาวิเคราะห์กันเรื่องยุบไม่ยุบก้าวไกล
อ่ะ
ไอ้ที่น่าเป็นห่วงคืออะไรไหม คือจริงๆแล้วสถานการณ์บ้านเมืองในกรณีการกลับมาของคุณทักษิณเนี่ย
ครับ
เอาจริงๆแรงกระเพื่อมมันไม่มาก
อืม
จากฝ่ายซึ่งไม่ชอบคุณทักษิณเนี่ยแรงกระเพื่อมมันยังไม่มีอะไรมากตราบใดที่เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมตามปกติ
ครับ
แต่ว่าถ้าเกิดในขณะเดียวกันเนี่ยมีการเดินหน้าในการยุบพรรคก้าวไกลเนี่ย ความรู้สึกความไม่พอใจของประชาชนมันย่อมสามารถเกิดขึ้นได้ทันทีเลย
ครับ
ในจังหวะที่คุณทักษิณกลับมาคือที่น่าเป็นห่วงคือถ้ามีการเดินเกมยุบก้าวไกลในช่วงเวลาเดียวกัน ตรงนี้เนี่ยมันจะทำให้คนรู้สึกเหมือนกับเมื่อกี้ที่คุณพูดถึงเรื่องคดีปปชเมื่อกี้นี้
ครับ
ใช่ไหม
อืม
เพราะฉะนั้นอันเนี้ยผมไม่รู้ว่า เขาค่อยๆเดินเกมอย่างไรแต่ว่ามันน่ากังวลอยู่ไง
อืม
เพราะว่าไอ้ตอนนี้ม็อบยังจุดไม่ติดสักเท่าไหร่มีคนมาแต่จุดไม่ติดแต่การยุบก้าวไกลไปเป็นชนวน
ครับ
ซึ่งจะทำให้สถานการณ์วุ่นวายได้
อ่า
อันเนี้ย เป็นประเด็น
ผมเห็นว่ามันเกี่ยวข้องกัน แล้วก็ใช่มันละเอียดอ่อนแล้วมันก็ไม่รู้เราก็คาดการณ์ไม่ได้เราก็เห็นภาพใหญ่ทั้งหมดไม่ได้ใช่ไหมว่าทั้งหมดนี้มันจะออกมายังไงแต่ผมยังเอาใจว่า
ครับ
โน้มน้าวใจตัวเองไปว่าการกลับมาของคุณทักษิณเนี่ยจะช่วยให้การยุบพรรคก้าวไกลไม่เกิดขึ้น เพราะว่ามันเป็นสัญญาณอย่างหนึ่งว่าพยายามจะถอดสลักปัญหาของสังคมไทยการเมืองไทยมาตลอด
ไม่
อืม
เพราะนั้นมันไม่มีเหตุและความจำเป็นที่จะไปสร้างและผูกปม คราวนี้ปมเนี่ยมันไม่ใช่แค่พรรคแล้วมันเป็นรุ่นด้วย
ครับ
มันเป็น generation ด้วยมันจะยิ่งซับซ้อนเข้าไปใหญ่และยากขึ้นในการถอดสลักมันนี่คุณใช้เวลา 17-18 ปีแล้วก็ยังไม่รู้ว่าจะถอดสลักได้หรือเปล่านะอย่าไปสร้างปมเพิ่ม
ครับ
คุณชูวัฒน์มองว่าอุตส่าห์ถอดสลักเรื่องความขัดแย้งเดิมแล้ว
ฮะ
อย่าไปจุดความขัดแย้งใหม่ แต่นี่ต่างจากพลโทภราดรวิเคราะห์นะ
ครับ
ฮะ
พลโทภราดรเขาวิเคราะห์ว่าเหมือนกับฝ่ายขวาจะยืมมือเพื่อไทยในจังหวะที่ กีดกั้นก้าวไกลออกไปไกลเรื่อยๆมันเป็นแล้วกลายไปว่าเดี๋ยวมวลชนฝั่ง
อื ม
ใช่
ก้าวไกลจะโทษเพื่อไทยนั่นแหละ
คือ ผมก็เห็นว่ามันจะเป็นอย่างนั้นเขาจะยืมมือ พรรคเพื่อไทยนี่แหละแล้วก็คุณทักษิณหรืออะไรก็แล้วแต่ในความขัดแย้งเดิมเนี่ยไปสู้กับความขัดแย้งใหม่
ครับ
และสู้กับศัตรูใหม่ในทัศนะเขาแต่ผมกำลังเตือนเขา
ครับ
ว่ามันจะวุ่นวายไปกันใหญ่
ว่ามันจะวุ่นวายและมันจะแก้ปัญหายากและบานปลาย
มัน ก็คือว่ามันจะเพิ่มอีกความขัดแย้งหนึ่ง
ใหญ่กว่าเดิมด้วย
ใช่ใช่ซึ่งไม่จำเป็น
อืม ครับครับเดี๋ยวรอดูนะฮะมันก็
เพราะว่าตอนนี้ถ้าคุณสังเกตดูเนี่ยประชาชนที่เลือกก้าวไกลมาถ้าคุณให้โอกาสเขาผมคิดว่าเขารับได้กับการที่พิธาไม่เป็นนายกแล้ว
อืม
คือหมายความว่าเขาเริ่มเข้าใจแล้วว่ามันจะจบลงเช่นนั้น
ครับ
มันแค่จะไปลงที่ พลเอกประวิตรหรือคุณเศรษฐาหรืออะไรข้ามขั้วหรือไม่ข้ามขั้ว
อืม
แต่ถ้าถึงขั้นยุบเนี่ยมันคนละอารมณ์เลยนะ
ใช่
อืม
จากที่รับได้อยู่อะ
อืม
ทำใจแล้วมันแบบเหมือนเฮ้ยมันไม่แฟร์อะไรเงี้ย
ครับ
นะมันก็ทำให้องค์คาพยพของ เพื่อไทยหรือคนที่เชียร์เพื่อไทยเนี่ยก็รู้สึกว่าก้าวไกลโดนอย่างนี้ก็ไม่เป็นธรรมมันเหมือนกับที่เพื่อไทยเคยโดน
อ่า ใช่
ไทยรักไทยพลังประชาชนเคยโดนหรือทักษิณเคยโดนเพราะฉะนั้นมันก็จะทำให้ก้าวไกลเนี่ย
ครับ
มีพลังเพิ่มขึ้นในการเลือกตั้งครั้งหน้า
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าถอดใจออกมาแล้วก็มองภาพแบบใจร่มๆไม่ต้องกลัวอะไรทั้งสิ้นเนี่ยคุณจะเห็นเลยว่าสิ่งที่ก้าวไกลทำเนี่ยมันไม่ได้กระเทือนต่อความมั่นคง สถาบันใดๆเลย
อืม
เอาจริงๆมันจะทำให้ปรับตัวได้อยู่อย่างยั่งยืนมากขึ้นด้วยซ้ำ
ครับ
สิ่งที่เขากำลังทำเนี่ยไม่ใช่เรื่องการล้มล้างแต่เป็นความพยายามจะทำให้สถาพรยั่งยืน
อืม อืม
สับ มันเป็นหลักหนึ่งในของสหประชาชาติด้วยซ้ำ
Sustainability นี่แต่นี่คือคำชี้แจงของก้าวไกลต่อศาลซึ่งเมื่อวานนี้ที่มีการส่งคำชี้แจงเนี่ย
อืม ครับ
ก็เรียบร้อยแล้วครบ15วันแล้ว
อ่า
คือที่พูดทั้งหมดนี้เพราะว่านี่คือข่าวใหญ่ที่สุดณเวลานี้ในช่วงสัปดาห์2สัปดาห์ข้างหน้าสมมุติว่าศาลรัฐธรรมนูญเกิดพิจารณาเร็ว
อืม
คือเรื่องนี้มันจะเป็นอีกชนวนหนึ่งพร้อมกับการกลับมาของคุณทักษิณเลย
ครับที่คนอยากให้พิจารณาเร็วเนี่ยคือกรณีของเรื่องของญัตติหรือไม่เป็นญัตติมากกว่านะเพราะมันจะไปเข้าข้อบังคับนะที่
ใช่
41 นะของการประชุมรัฐสภาซึ่งมันส่งผลต่อการโหวตเลือกนายกด้วยนะฮะตอนนี้เราอยู่ในช่วงที่นายกยังรักษาการอยู่นะฮะแล้วก็ยังเป็นสุญญากาศทางการเมือง
ฮะ ครับ
นะครับ